8 บุคคลที่มีฝีมือระดับที่มันสูสีสุดๆกับคนระดับพลเรือเอกย้ำนะครับเอาแค่สูสีพอจะมีใครกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลย สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเหล่าบุคคลนะครับที่สามารถต่อกรกับพลเรือเอกได้อย่างสูสีนะครับในเรื่องวันพีชผมต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าบุคคลเหล่านี้ที่ผมจะนำเสนอนั้นไม่ได้หมายความว่าพวกเขานั้นนะครับจะชนะพลเรือเอกนะแต่หมายความว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับก็สามารถต่อกรหรือว่าสู้กับพลเรือเอกได้นะครับในระดับที่ไม่น่าเกลียดเลยนะครับถามว่าแล้วน่าเกลียดเป็นยังไงหรออย่างเช่นนะครับถ้าบากี้เนี่ยไปสู้กับพลเรือเอกถามว่าสู้ได้ไหมมันก็สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับมันห่างชั้นเกินไปเรียกได้ว่านะครับสามารถจบได้ภายในหน้าเดียวเท่านั้นแต่ตัวละครที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือพวกเขานั้นสามารถต่อกรกับพลเรือเอกได้สามารถต่อสู้ได้อย่างสูสีนะครับโอเคแหละผลในท้ายที่สุดอาจจะพ่ายแพ้แต่การพ่ายแพ้ของเขานั้นนะครับก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับเผลอๆยังสามารถสร้างบาดแผลนะครับให้กับเหล่าพลเรือเอกได้ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมกันดีกว่านะครับว่าบุคคลที่ผมนำเสนอในวันนี้จะมีใครกันบ้างนะครับจะมีคนที่คุณนั้นชื่นชอบหรือไม่เริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับทางด้านของเมาโก้นะครับหัวหน้าหน่วยรบที่ 1 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าเมาโก้เป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่เคยปะทะนะครับกับเหล่าพลเรือเอกมาแล้วนะครับในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดซึ่งหากใครนะครับติดตามมังงะวันพีชจะเห็นว่านะครับจริงๆแล้วนะครับอาจารย์โอดานั้นนำเสนอในมุมมองของเมาโก้นะครับที่มีการต่อกรกับทางด้านพลเรือเอกนั้นไม่ได้แบบว่าเสียเปรียบเลยด้วยซ้ำคือสู้ในระดับที่มันสูสีเลยแต่ว่าในอนิเมะนั้นจะเห็นว่าทางด้านเมาโก้นั้นมันจะดูแบบว่าเสียเปรียบหน่อยถูกไหมล่ะครับแต่แท้ที่จริงแล้วทางด้านของเมาโก้นั้นนะครับถูกทางด้าน5ผู้เฒ่าโกโรเซนะครับพูดเลยแหละครับว่าทางด้านของเมาโก้นั้นไอตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยไม่ว่าจะเป็นฝีมือประสบการณ์ต่างๆของเขาอีกไหนจะพลังผลปีศาจของเขานะครับที่เป็นนกฟีนิกซ์นะครับที่สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้จึงทำให้ทางด้านเมาโก้นั้นมีความสามารถนะครับแล้วก็มีความใกล้เคียงนะครับกับการที่ก้าวขึ้นเป็น4จักรพรรดิคนใหม่แทนที่ของหนวดขาวจึงทำให้นะครับทางด้านเมาโก้นั้นหากจะต้องปะทะนะครับคนระดับพลเรือเอกนะครับเราตีไปสักคิซารุอย่างเงี้ยทางด้านของเมาโก้นั้นนะครับก็สามารถต่อสู้ได้อย่างสูสีเลยคือการต่อสู้นะครับก็คงจะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันจึงทำให้นะครับใน list การจัดครั้งนี้นะครับก็ต้องมีเมาโก้อยู่แล้วนะครับบุคคลที่สามารถต่อสู้นะครับกับพลเรือเอกได้อย่างสูสีมาต่อที่บุคคลที่2สำหรับเอ็ดเวิร์ดวีวิลนะครับหรือว่าเอ็ดเวิร์ดวิลเบิลก็ได้นะครับก็แล้วแต่จะเรียกละกันอีกหนึ่งตัวละครสุดโหดนะครับที่เป็นอดีต7เทพโจรสลัดในเรื่องวันพีซนะครับซึ่งในเรื่องนะครับมีการบอกความเทพความโหดของพี่แกแหละเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนละกันว่าทางด้านของวิลเบิลนั้นนะครับเขาทำการแอบอ้างแหละครับว่า เขานั้นเป็นลูกชายนะครับของทางด้านหนวดขาวนะครับซึ่งเรานั้นนะครับก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้แหละครับว่าไอ้นี่เนี่ยเป็นลูกชายของหนวดขาวจริงหรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงฝีมือของพี่แกแล้วนะครับบอกเลยแหละครับว่าไม่ธรรมดาแน่นอนจากการที่คิซารุนะครับเคยบอกแหละครับว่าทางด้านของวีเบิลนั้นนะครับฝีมือของเขาในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับระดับเดียวกันนะครับกับทางด้านหนวดขาวในสมัยหนุ่มๆเลยถ้าหากจะพูดว่าหนวดขาวในสมัยหนุ่มๆนั้นเก่งเพียงไหนแล้วก็นะครับก็น่าจะเป็นช่วงนะครับที่เขานั้นยังอยู่ในกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหนวดขาวในตอนนั้นฝีมือก็ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนจึงทำให้นะครับทางด้านวีเบิลนั้นนะครับหากต้องต่อกรกับคนระดับพลเรือเอกนะครับเขานั้นสามารถต่อกรได้แน่ๆนะครับซึ่งผลแพ้ชนะนั้นอาจจะยังไม่สามารถบอกได้นะครับแต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าจะต้องเป็นการต่อสู้นะครับที่มันสูสีแบบสุดๆเลยแล้วก็มาต่อที่บุคคลที่3นะครับสำหรับมังกี้ดีลูฟี่อีกหนึ่งตัวละครในเรื่องวันพีซนะครับที่เก่งมาอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับเรานับฝีมือของเขาได้แบบง่ายๆเลยนะอย่างเช่นนะครับในตอนที่ลูฟี่นั้นนะครับต่อกรกับทางด้านโดฟลามิงโกซึ่งทางด้านโดฟลามิงโกนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะชนะคนระดับพลเรือโทนะครับอย่างทางด้านสโมเกอร์ไปแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการต่อกรกับพลเรือโทอย่างซูรุนั้นนะครับโดฟลามิงโกนั้นก็ยังตึงมือนะครับไม่สามารถชนะได้แต่ลูฟี่ของเรานะครับที่เป็นเกียร์4นะครับก็สามารถชนะได้นะครับสำหรับโดฟลามิงโกและลูฟี่นั้นนะครับยังไปสามารถตบนะครับเหล่าแม่ทัพของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าลูฟี่ในตอนนั้นก็คือฝีมือพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากการที่สามารถชนะคาตาคุริมาได้นะครับแล้วก็ยังได้ฮาคิสังเกตขั้นสูงมาสามารถมองเห็นอนาคตใกล้ๆได้นะครับก็คือพัฒนามาไกลและก็ในภาควาโนนี้ยังสามารถนะครับใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงได้อีกนะครับจึงทำให้ความสามารถของลูฟี่ในตอนนี้สามารถปะทะนะครับกับคนระดับพลเรือเอกได้อย่างสูสีแน่นอนคือถ้าหากต้องมีการปะทะคนระดับพลเรือเอกนะครับลูฟี่นั้นก็คงจะไม่ปล่อยนะครับให้พลเรือเอกนั้นนะครับมาทำอะไรลูกเรือของตัวเองได้อีกแล้วด้วยฝีมือที่มันก้าวกระโดดของเขาในตอนนี้และยิ่งนะครับหากจบภาควาโนนี้ไปแล้วก็ฝีมือของลูฟี่นั้นนะครับแซงหน้าคนระดับพลเรือเอกนะครับแบบเอกฉันท์แน่นอนนะครับแทบไม่ต้องลุ้นเลยละและก็มาต่อที่บุคคลที่4สำหรับซาโบแป๊บอัคคีพี่น้องร่วมสาบานของลูฟี่นะครับที่เคยต่อกรคนระดับพลเรือเอกมาแล้วนะครับอย่างทางด้านฟูจิโทระนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าซาโบนั้นนะครับจุดเด่นๆของเขาก็คือกรงเล็บมังกรของเขานะครับหรือว่าการใช้กรงเล็บที่มีฮาคิแบบโคตรจะแกร่งเลยของเขาในการต่อกรนะครับกับศัตรูหรือการใช้ฮาคินี่แหละในการเคลือบไปนะครับในท่อแป๊บของเขานะครับในการโจมตีศัตรูนะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าฝีมือของเขานั้นไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับในการต่อกรและปัจจุบันนี้ยังมีนะครับพลังผลปีศาจนะครับอย่างผลเมราเมราหรือผลไฟนะครับจึงทำให้ความสามารถของเขายิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับจากการที่เขานั้นต่อกรกับฟูจิโทระในตอนนั้นถือได้ว่าสู้ได้แบบสูสีเลยนะครับโอเคแหละมันอาจจะยังวัดอะไรไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าฟูจิโทระนะครับในอาณาจักรเดสโรซ่านั้นก็ไม่ได้เอาจริงในการต่อสู้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในใจ ลึกๆแล้วทางด้านลุงแกนั้นนะครับก็เชียร์ทางด้านฝั่งของลูฟี่อยู่นะครับจึงแบบว่าไม่ได้ต่อกรแบบเต็มประสิทธิภาพตัวเองสักเท่าไหร่แต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าคนระดับซาโบนั้นนะครับที่เป็นเบอร์ 2 ของคณะปฏิวัตินะครับหากต่อกรนะครับคนระดับพลเรือเอกนะครับของกองทัพเรือนะครับมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคณะปฏิวัติมันจะดูง่อยมากเลยนะเพราะไม่สามารถต่อกรนะครับกับคนระดับพลเรือเอกได้แบบนี้นะครับคณะปฏิวัติเนี่ยมันจะมีอะไรนะครับไปสู้กับทหารเรือได้ล่ะและก็มาต่อที่คนที่5นะครับสำหรับจุลคิวมีฮอคสุดยอดนักดาบระดับ1เบอร์ตองนะครับที่เรียกได้ว่านะครับแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับหากนับเพียงแค่ฝีมือเพลงดาบของเขาโดยทางด้านมีฮอคนั้นนะครับถึงแม้ว่าเขานะครับจะไม่มีพลังผลปีศาจนะครับแต่พูดได้เลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่มีฮาคิสุดแข็งแกร่งเลยผู้ครอบครองนะครับดาบโยรุนะครับดาบดำนะครับที่ติดอยู่1ใน12นะครับดาบที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับจึงทำให้นะครับทางด้านของมีฮอคนั้นในสมัยนะครับเมื่อ10 ปีก่อนนะครับในสมัยที่แชงค์เนี่ยก็คือยังมีมืออยู่2ข้างนะก็คือต่อกรนะครับทางด้านเพลงดาบกับแชงค์ได้อย่างสูสีเลยย้ำนะครับว่าเพลงดาบนะครับซึ่งทางด้านมีฮอคนั้นหากว่าจะต้องต่อกรคนระดับพลเรือเอกนะครับมีฮอคนั้นนะครับก็สามารถสู้คนระดับพลเรือเอกได้นะครับในระดับที่มันสูสีเลยเผลอๆอาจจะเหนือกว่าไปด้วยซ้ำด้วยความที่ว่าพี่แกนั้นนะครับมีดีกรีคำว่านักดาบอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะครับอีกไหนจะเรื่องฮาคิของพี่แกนะครับที่ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะหากผู้ที่แบบว่าไม่ได้มีฮาคิแกร่งจริงๆนะครับจะไม่สามารถสร้างให้ดาบโยรุนั้นนะครับกลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้และด้วยความที่ว่าเป็นดีกรีนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับฝีมือของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับการต่อสู้กับคนระดับพลเรือเอกต้องไม่ด้อยกว่าอย่างแน่นอนแล้วก็มาต่อที่คนที่6นะครับสำหรับซิลเวอร์เรรี่นะครับอดีตมือขวานะครับของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์เราจะพูดถึงซิลเวอร์เรรี่ในตอนนี้นะครับในยุคสมัยที่ป๋าแกเนี่ยแก่สุดๆแล้วล่ะเนื่องจากว่าซิลเวอร์เรรี่นะครับหากนับไปในอดีตนั้นอาจจะเก่งนะครับจนสามารถล้มคนระดับพลเรือเอกได้แต่หากนับปัจจุบันนี้นะครับด้วยความที่ว่าแก่ขึ้นนะครับจึงทำให้ฝีมือนะครับแล้วก็พละกำลังนั้นถดถอยลงไปเยอะแต่การที่ปู่แกนั้นถึงแม้จะแก่ขนาดนั้นแต่ฝีมือก็ถือได้ว่ายังไม่ธรรมดานะยังไว้ลายอยู่เลยยังสามารถต่อสู้นะครับพลเรือเอกได้อย่างสูสีนะครับอย่างเช่นนะครับในเหตุการณ์ที่เกาะชาบอนดี้ที่ทำการนะครับต้านทานคิซารุเอาไว้นะครับเพราะคิซารุในตอนนั้นนะครับจะทำการนะครับฆ่าทางด้านคนของกลุ่มหมวกฟางมันจึงเป็นการยืนยันได้ดีเลยแหละครับว่าทางด้านของซิลเวอร์เรรี่นั้นนะครับฝีมือในตอนนี้ก็ถือได้ว่าอยู่ในระดับที่มันสูสีนะครับหรืออาจจะเหนือกว่าไปขั้นหนึ่งนะครับแต่คงไม่มากสักเท่าไหร่นะครับด้วยอายุของปู่แกแต่เป็นนั้นว่านะครับก็ควรจะติดไว้นะครับสำหรับใน list นะครับบุคคลที่มีฝีมือสูสีระดับพลเรือเอกแล้วก็มาต่อที่คนที่7นะครับสำหรับทางด้านคาตาคุริอีกหนึ่งมือขวาสุดแกร่งนะครับแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆวันพีชเลยก็ว่าได้สำหรับคาตาคุริโดยคาตาคุรินั้นนะครับเขาก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามิเซียนะครับอย่างผลโมจิโดยเขานะครับสามารถสร้างโมจินี่แหละในการโจมตีได้นะครับและเขาก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจที่ตื่นแล้ว สามารถสร้างทุกสรรพสิ่งนะครับในการเป็นโมจิในการโจมตีศัตรูได้ อีกไหนเขานะครับจะมีทั้งฮาคิเกราะฮาคิราชันแล้วก็ฮาคิสังเกตและฮาคิสังเกตของเขานะครับอยู่ในระดับที่มันสูงสูงมากๆเลยจึงสามารถมองเห็นอนาคตใกล้ๆได้นะครับนี่แหละครับก็คือเป็นความได้เปรียบของคาตาคุริในการโจมตีศัตรูซึ่งแน่นอนแหละครับว่าคาตาคุรินั้นต้องต่อกรคนระดับพลเรือเอกนะครับคาตาคุรินั้นนะครับสามารถต่อกรได้ในระดับที่มันสูสีอยู่แล้วนะครับด้วยฝีมือของเขาเราก็ได้เห็นแบบเต็มๆแล้วนะว่ามันก็เก่งขนาดนี้คือการต่อสู้นั้นนะครับไม่ได้ด้อยกว่าแน่นอนนะครับคืออยู่ในระดับที่มันสูสีจริงๆนะครับด้วยความสามารถไม่ว่าจะเป็นพลังผลปีศาจฮาคิของเขานะครับแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆในการต่อสู้นะครับและหากพี่แกนั้นเอาจริงนะครับนับได้ว่าเป็นอีกปีศาจหนึ่งตนที่น่ากลัวสุดๆเลยแหละครับในเรื่องวันพีชแล้วก็มาต่อที่คนที่8นะครับคนสุดท้ายนะครับสำหรับทางด้านเบนเบคแมนมือขวาของ4จักรพรรดิผมแดงนะครับซึ่งด้านเบนเบคแมนนั้นก็ต้องบอกเลยแหละครับว่าเขานั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้โชว์ฝีมือสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีการบอกแหละครับว่าฝีมือของเขานั้นนับได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นมันสมองนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงอีกทั้งยังเป็นรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดนี้ด้วยนะครับโดยทางด้านเบนเบคแมนนั้นก็มีการเปิดเผยแหละครับว่าเขาสามารถใช้อาวุธนะครับทุกอย่างได้แบบคล่องแคล่วแล้วก็ชำนาญด้วยคือเอาง่ายๆนะสามารถเก่งนะครับโดยการใช้อาวุธได้ทุกแบบเลยอีกทั้งนะครับในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดการที่เขานะครับสามารถขู่นะครับของด้านคิซารุได้นะครับย้ำนะครับว่าแค่ขู่นะให้คิซารุนั้นนะครับหยุดการโจมตีได้ขนาดนั้นนะครับมันเป็นการบ่งบอกได้เลยแหละครับว่าทางด้านเบนเบคแมนนั้นฝีมือของเขานะครับมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับและก็แน่นอนคนระดับมือขวานะครับของด้านผมแดงอย่างแชงคูนั้นน่ะก็คงจะมีฝีมือนะครับที่สามารถต่อกรกับคนระดับพลเรือเอกได้อย่างสูสีแน่นอนหรือไม่แน่นะครับอาจจะเหนือกว่านะครับแต่ก็คงจะไม่เหลื่อมล้ำมากกว่ากันสักเท่าไหร่ซึ่งในตอนแรกนะครับผมก็คิดอยู่ว่าจะใส่มาดีหรือเปล่านะครับเพราะหากนับจริงๆแล้วนะครับทางด้านของเบนเบคแมนนั้นก็ยังไม่ได้โชว์ฝีมือจริงๆนั่นแหละมีเพียงแค่คำพูดคำกล่าวอ้างนะครับแล้วก็คำขู่เท่านั้นแต่โอเคก็ใส่มาแล้วกันนะครับเพราะเชื่อว่าหากไม่ใส่มาก็จะมีคนไม่สบายใจอีกว่าทำไมไม่ใส่ทางด้านเบนเบคแมนมาอันนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะครับหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยในหลายตัวละครเลยอย่างเช่นโซโลหรือทางด้านนะครับของทางด้านมือขวาคนอื่นของ4จักรพรรดินะครับว่าพวกนี้ก็น่าจะมีฝีมือสูสีกันนี่หว่าซึ่งสาเหตุที่ผมไม่ใส่มานะครับมันมีหลายเหตุผลนะอย่างทางด้านโซโลนั้นมันยังไม่ได้มีการบอกหรือว่ามีการพูดอย่างชัดเจนหรือมีฝีมือที่ชัดเจนว่าโซโลนั้นเก่งระดับไหนเพราะอย่างตอนที่เขานะครับต่อกรกับทางด้านของฟูจิโทระในตอนนั้นมันเป็นเพียงแค่การรับดาบเพียงแค่ครั้งเดียวไงมันไม่สามารถนับได้หรือใน movie นะครับที่เห็นว่าทางด้านของโซโลนั้นรับการโจมตีของฟูจิโทระได้คือใน movie นั้นนะครับเนื้อเรื่องหลักๆอาจารย์โอดานั้นไม่ได้เป็นคนแต่งขึ้นมานะครับจึงไม่สามารถนับรวมเข้าไปได้คือเอาง่ายๆนะครับอย่างดักลาสบูลเลตนั้นนะครับยังไม่รวมในการเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เลยนะครับพอเข้าเนื้อเรื่องหลักจริงๆจึงทำให้นะครับผมตัดทางด้านของโซโลออกไปหรือหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยแล้วมือขวาคนอื่นของ4จักรพรรดิล่ะอย่างทางด้านคิงอย่างเงี้ยทำไมไม่ใส่มาเหตุผลง่ายๆเลยนะครับก็คือคิงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะอยู่ระดับที่มันสูสีหรืออาจจะเก่งกว่าเลยด้วยซ้ำแต่เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เห็นฝีมือที่แท้จริงของเขาผมก็เลยตัดไปก่อนนะครับเพราะว่าคลิปนี้เราจะเอาแค่8คนเท่านั้นคือถ้าไปชั่งน้ำหนักกับทางด้านเบนเบคแมนเนี่ยเบนเบคแมนมันยังมีการขู่คิซารุไงและคิซารุนะครับก็คือจะไม่ต่อสู้ต่อแต่ทางด้านของคิงนั้นเราแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับนอกจากการที่เขานั้นทำการเตะเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม หรือหลายคนบอกแล้วกลุ่มหนวดดำล่ะมันก็น่าจะมีมือขวานี่เอาง่ายๆนะครับอย่างเจ้าเบอร์เจเนี่ยที่เป็นมือขวาของหนวดดำนะครับไม่สามารถต่อกรกับคนระดับพลเรือเอกได้เลยนะครับก็เลยไม่ใส่มาคือในคลิปนี้นะครับผมเอาแค่8คนเท่านั้นนะครับก็คัดมาแบบเด็ดๆเลยนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าอาจจะมีตัวละครอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อนๆนะครับก็สามารถใส่เข้ามาได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ที่คิดว่านะครับที่มีฝีมือการต่อสู้ในระดับที่มันสูสีคนระดับพลเรือเอกนะครับย้ำนะสูสีเพราะคลิปนี้นะครับเราเอาแค่คนนะครับที่มีฝีมือระดับที่มันสูสีกับคนระดับพลเรือเอกนะครับสังเกตง่ายๆเลยผมไม่ใส่มานะครับ4จักรพรรดิครับมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ใส่มานะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับในบริบทในคลิปนี้และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมผมได้2ช่องทางเลยนะครับก็ฝากกด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวจากลากันไปแล้วขอขอบพระคุณครับ